ได้เวลาตัวเทพ
อัดทำไมวะ
ลง YouTube แค่ลงให้ลงให้ดังเฉยๆแหละไม่ลงอะไรไม่ลง
ลงไปแล้วเสียงดัง
ว่าอาจารย์ เดี๋ยวว่ารีบกด
ทำไปเลยอย่าพูดติดตามก็ไหลมาเทมาเอง
ใช่
หมาตัวไหนมันยังไม่กดอีกวะ
<laughs> กดยัง
ยัง
เว้ยเนาะ
ระหว่างรอ
เล่นลิโบไปตัวมีหลักเลยกันเพื่อทำคลิปไฮไลท์ลิโบว่าเอาของยังไงดีกว่า การแก้ทางศัตรู ใบไอ้นี่เรื่องนี้ไม่เห็นเอ็งเล่นใบเลยเว้ย
ไม่ค่อยได้เล่นอย่างเห็นกูเล่น
เฮ้ยเพื่อนเริ่มมาเพื่อน ไม่แบบ
เบร
เน็ตเพื่อนผมบูด
กิ้งเรืออยู่มันก็ให้เอง
เล่นคนเดียว
ไอเน็ตเชี่ยมึงมาทรยศกูอะไรตอนนี้
โน
ไอเน็ตเชี่ยมันทรยศเอ้า
เอ้าเอาเกมดี
ไอเน็ตเชี่ยมันทรยศกู
เกมดีว่ะ เออ
รอกูแป๊บรอกูแป๊บ
เฮ้ยส่งอะไรมาตั้งหนาวะ
จิรพงษ์บำรุงกูเองขอดูดิมันส่งเหี้ยอะไรมา ผมเป็นนักกีฬา เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะออกมาดูก่อนเขาส่งหาอะไรกันมา
เดินได้
เดี๋ยวเองต้องไป
ใช่ แล้วก็ได้รอเลยกัน
เดี๋ยว
โอเคแล้วเพื่อนผมก่อนแรงเช็คของ
นอนสมอเชียเจอ ง่ายม.1เองต้องไป
ไปทุกห้องเลยใช่ไหม
ใช่ยกเว้นนักกีฬา
โอเคผมลงได้กีฬา
กูไม่ได้เป็นที่อะไรเลย
ไปดิเพื่อน
โดดก็ไม่ได้เลยมาสิมึงมาเป็นเพื่อนกูเดี๋ยวนี้ มึงไม่ต้องไปไหนมึงมาเป็นเพื่อนกูเดี๋ยว
โอเค
มา